ชาวราศีเมษทุกท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น มีโชคมีลาภท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีเมษในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนี้การทำมาหากินของท่านนั้นก็จะทำได้ดีจะตั้งตัวได้เพราะความขยันของท่าน ท่านเป็นคนที่มีความอดทนท่านเป็นคนที่เรียกว่า ไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใครท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำด้วยตัวของท่านเองท่านเป็นคนที่มีความมานะและมีความขยันจึงทำให้ครอบครัวของท่านนั้น ไปสู่กับความสุขความเจริญตัวของท่านนั้นจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ติดไม่ขัดอะไร จึงมีผลงานที่ดีพึงพอใจกับคนที่พบเห็นอย่างมากมาย จึงทำให้ตัวของท่านนั้นได้มีฐานะที่ดีในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนี้ชาวราศีเมษนั้นจะเป็นคนที่เรียกว่ามีอุดมการณ์ที่ดี จะทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนรวมถึงในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวของท่านจะมีความรุ่งเรือง ถ้าหากว่าท่านจะทำการค้าขายก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในช่วงนี้จะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำมาให้ท่าน ท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองถือว่าชาวราศีเมษ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงของท่านหรือว่าดวงชะตาจะมีการแข็งแกร่งเกิดขึ้นไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านทุกระยะในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่ผ่านมานั้นถือว่าดวงชะตาของท่านยังไม่ดีเท่าไรนักบางทีอาจจะมีการสะดุดติดขัดมาในช่วงก่อนนั้นในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังมีบ้าง ไม่มีบ้างก็พอประทังชีวิตมาบางคนถึงกับล้มรุกคลุกคลานต้องไปขอคนอื่นก็มีในช่วงนั้นแต่ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านจะกลับมาดีกว่าเดิมดวงของท่านนั้นจะพุ่งแรงในช่วงของวันที่ 9 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ชาวราศี ราศีเมษนั้นได้มีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นชาวราศีเมษจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงมือทำได้เลยจะเป็นผลดีจะมีกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาเก่งจะพูดจาอะไรในช่วงนี้ก็มีคนคอยให้การสนับสนุนและเชื่อฟังท่าน ถ้าหากว่าท่านไปติดต่อในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีไม่ว่าท่านจะไปเอ่ยปาก พูดจา <coughs> อะไรกับใครในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างมากมายในช่วงนี้ท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครท่านก็จะได้งานในช่วงนี้ท่านอยากได้รถได้บ้าน ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษอย่างมากมายเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาของท่านถือว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรท่านรีบประกอบกิจการได้เลยรวมถึงในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ก็มีอยู่บ้าง ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็พอมีถ้าหากว่าท่านใดชอบในทางเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถือว่าดวงกำลังมาที่ดีหรือว่ามาแรงแซงทุกระดับอันนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นจง รีบกระทำหรือว่ารีบไฟฟ้าไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีในช่วงของเดือนที่ผ่านมานั้นก็ให้ท่านสลัดทิ้งไว้ในช่วงของเดือนที่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้ติดตัวมาเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบทเรียนที่เราจะได้พบและเราจะได้ประสบกับในวันข้างหน้าในช่วงต่อไปนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นจงขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านอาจจะมีโอกาสที่จะออกไปนอกสถานที่บ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำบางท่านนั้นเช้าไปเย็นกลับก็มีท่านจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างพื้นที่ในช่วงนี้ก็ถือว่างานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีมีความสำเร็จเกิดขึ้น บางท่านก็ไปทำงานแทนเจ้านายหรือว่าเจ้านายสั่ง ก็เพราะว่า เจ้านายท่านมีความไว้วางใจเราทำอะไรก็มีความสำเร็จเจ้านายจึงรักและเอ็นดูท่านอยู่เสมอจึงทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีความสุข มีความโปร่งใสท่านไปติดต่ออะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานที่เรียกว่ายุ่งยากหรือว่าเกี่ยวกับงานเซ็นสัญญา ต่างๆนานาไม่ว่าจะจัดซื้อจัดขายในช่วงนี้ก็ถือว่ามีผลดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะเป็นผู้นำชุมชนและท่านจะได้เป็นคนที่ไว้ใจของคนทั่วไปอีกถ้าหากผลงานของท่านนั้นที่ท่านทำก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นมีคนไว้ใจท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบเปิดเผยทำอะไรก็ไม่มีการปกปิดอะไรทั้งนั้นท่านเป็นคนโปร่งใส ทำอะไรก็เห็นกระจ่าง มีการที่เรียกว่าให้ท่านตรวจสอบได้ท่านเป็นคนที่จริงใจทำอะไรทำจริงงานทุกสิ่งทุกอย่างจึงมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเพราะว่าท่าน <coughs> เป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งท่านทำอะไรก็ไม่เคยละเว้นท่านเป็นคนทำจริงพูดจริงทำจริงไม่มีการรังเกียจรังงอใครทั้งนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เอารัดเอาเปรียบใครท่านช่วยเหลืออะไรใครท่านก็ช่วยด้วยใจจริงของท่าน ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีแนวคิดที่เรียกว่าสร้างสรรค์ ทุก คืนทุกวันนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบสวดมนต์สวดพร ก่อนนอนท่านก็สวดมนต์ไหว้พระกราบพระนี่ก็เป็นอานิสงส์อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ตัวชะตาของท่านนั้นดีและมีความโดดเด่นแข็งแกร่งอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าท่านเป็นคนชอบทำบุญสุนทานอีกต่างหากดวงการเงินการงานถึงได้ดีในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสังคม ถ้าหากว่าใครเดือดร้อนมาท่านก็ช่วยถ้าหากว่ามาขอร้องท่านท่านก็ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินท่านก็ช่วยถ้าหากว่ามีโอกาสที่ดีๆท่านก็เป็นคนที่ชักพานำพาให้ท่านได้มีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นบางคนนั้นที่ตกงาน หรือว่าว่างงานอยู่มานานในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤศจิกา อันนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครเขาไว้ที่ไหนท่านก็จะได้บรรจุงานในช่วงของเดือนนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำมาหากินจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านจะประกอบกิจการอะไร ในช่วงนี้จะมีผลสำเร็จและจะมีความดีอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ท่านไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้บางท่านนั้นร่ำรวยเงินทองด้วยโชคลาภมาจากทางไกลอันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงอีกอย่างหนึ่งการงานการเงินถือว่าดีโชคลาภก็มีมาบางท่านนั้นอาจจะได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้นท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประกอบอยู่ด้วยดวงชะตาของท่าน บุญนำพาวาสนาสูงส่งดวงชะตาของท่านนั้นจะทำให้ตัวของท่านโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ประกอบกิจการอะไรก็มีความสำเร็จมีความมุ่งมั่นและมีความปรารถนาที่ดีใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็ชมนิยมยกย่องท่านทั้งนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอีกต่างหากในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตาของท่านถือว่ามีเสน่ห์อย่างแรง ถ้าหากว่าท่าน <coughs> จะคิดทำงานสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาอีกใหม่ๆในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จก็ขอให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในเรื่องของการค้าขายจะเป็นจุดยืนที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะค้าขายไม่ว่าจะขายอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนสนับสนุนท่านอีกมากมายในเรื่องการเงินการทองถ้าหากว่าท่านไม่พอขาดมือท่านก็สามารถหยิบยืมคนที่เรียกว่าอยู่ใกล้ตัวได้เขาอาจจะให้การสนับสนุนท่านและให้การช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดรวมถึงเจ้านายก็ให้ความรักความใคร่ท่านมีความเอ็นดูซึ่งกันและกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็จะมีประสบการณ์ที่ดีเจ้านายจะรักท่านมากท่านอาจจะได้เงินเดือนเพิ่มในช่วงของก่อนสิ้นปีเก่านี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาแรงจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีเมษนั้นในช่วงนี้ถือว่าบุญกุศลได้อุปถัมภ์ค้ำชูดวงชะตาได้เปิดนำพาให้ท่านทำอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นในเรื่องของคนรักคนใคร่ อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็จะมีความสุขถ้าหากว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วจะทำอะไรก็มีความสุขมีความเจริญมีความคิดที่ตรงกันทำอะไรก็ปรึกษาหารือเขาอาจจะมาช่วยเหลือเราได้อีกหลายทางในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้เขาจะเป็นที่ปรึกษาหารือกับเราได้เพราะฉะนั้นการที่เรามีคู่ครองที่ดีให้ความปรึกษาหารือก็ถือว่าบุญของเราอีกเช่นเดียวกันแต่บางท่านที่ยังไม่มีคู่ที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะพบเจอกับเนื้อคู่ ในช่วงของเดือนธันวาคมท่านอาจจะไปเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของท่านก็ได้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองท่านจะพบกับคนดีมีฐานะดีเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในศีลในธรรมไม่เป็นคนที่เจ้าชู้หรือว่าไม่เป็นคนที่ ใจร้ายเขาอาจจะเป็นคนที่ดีพูดจาดีทำอะไรก็อยู่ในศีลในธรรมถ้าหากว่าอยู่ร่วมกันก็จะมีความสุขความเจริญสืบต่อไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของเนื้อคู่ชาวราศีเมษถือว่ายังอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรืออาจจะติดเชื้อมาจากผู้อื่นในเรื่องของไข้หวัดหรือว่าเป็นโรคที่เรียกว่าภูมิแพ้อันนี้ท่านระวังเอาไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันจะเดินจะเหินในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้อาจจะมีการลื่นล้มหรือว่ามีการหกล้ม ลงไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของอุบัติเหตุถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทสักอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาราศีนี้เราเป็นเพียงบอกแนวทางให้ท่านได้รับรู้ไว้และเพื่อความสว่างไสวในการรู้ในวันข้างหน้าว่าดวงชะตาของเราจะเป็นอย่างไรเมื่อฟังแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้ วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันใหม่ๆเมื่อฟังกันแล้ว เมื่อเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เราจะขอขอบพระคุณท่านอย่างสูงในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี